มาดิภู มานี่ โอ้ยโดดรอบจากที่สูงเออ
โดดอีกเซียน
นี่
เซียน
เอาลูกธนูตี ตีได้พั่วตีได้พั่วโอ้ยเจ็บเจ็บเออ สัตว์ไม่ไกลตายแล้วไม่ไกลตายแล้วไม่ไกลตายแล้ว
ต่อย แปะ เฮ้ยตบ
เออ มาอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำลื่นลื่นลื่น เออโอ้ยแม่งถึกจังวะ
ฮัลโหลครับผมก็ เรามาอยู่กันในไมค์เอ้ยสัตว์ พูดดีๆหน่อยดิ ให้กูพูดก่อนให้กูพูดก่อน ก็เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ครับผมแล้วก็อยู่ในแมปของ เกาะร้างนะผมก็ กูไม่น่าตายอ่ะ มา เฮ้ยอาเบะดีว่ะหน้าแม่งโอ้โห เพียวเพียวอย่าเล่นเลือดอย่าเล่นอ้า
มาดิเฮ้ย
มาดิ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 
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ
เออ
นี่เกาะล้างเกาะล้างไฟติ้งนะครับ
ไอ้เหี้ย
แล้วแบบนี้มาเล่นไง
กูไม่รู้อ่ะ เราต้องขยายให้สัตว์เราต้องทำให้สัตว์เกิดอะไรมั้งแล้วขยายเกาะให้มันใหญ่
ดู challenge หน่อย อ๋อ ดู achievement ก่อนครับ achievement มี getting wood ขอตัดไม้อันหนึ่ง
อ๋อที่ตีนกูเนี่ย
อ๋อ achievement อ้าว เอาไม้มา โยนไม้มาเลย
เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิล
แย่งกู
เอาไปเอาไปไปกูให้แล้วนะกูให้แล้วนี่เอาไปดิ
ไหน
เอาไป
แย่งกูเหรอ เอ้ยได้ละภารกิจเสร็จละ
แม่งมันชอบเป็นน้ำแข็งว่ะ
ได้ achievement ละ achievement ต่อไปทำโต๊ะครับมานี่เอาไม้มา ไม้มา
แม่ มึงไม่ให้คนอัดทำ achievement วะเฮ้ย
เดี๋ยว กูเองปั๊บปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยได้แล้ว เสร็จแล้วเรามาปรับหน้าดินกันก่อน ปรับหน้าทรายดีกว่ามา เก็บดินไว้ดินมีค่ามาก
เดี๋ยวเราค่อยไปลงไปหาอะไรกินไง
ขอไม้หน่อยดิ
อ๋อไปเอาไปหมดเลย
ไหน เย่ อะไรมาแล้ว
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น จุดเพาะปลูกนะครับผม ไม่ใช่จุดเพาะปลูกจุดเลี้ยงสัตว์ดีกว่าตรงนี้
ทำไมต้องเลี้ยงสัตว์ด้วย
เลี้ยงมึงก็ได้นะ
เลี้ยงมึงอ่ะ หาหินเร็วขุดหิน มาขุดหินกัน
ลองนึกว่าขุดทอง
อืม ไม่ใช่มือหน่อย
<laughs> ถือว่าดินไม่ขาดหายแน่นอนนะครับผมไม่เหมือนสกายบ็อกนะครับผมอัดไปรอบหนึ่งครับ fail ครับ fail อย่างไม่น่าให้อภัยอ่ะบอกเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ส่วนไผ่ที่ปลูกแม่งว่าแม่งมันต้องแบบยังไงวะ
ที่ปรับหน้าดินแบบรวดรัด
เฮ้ยมึงรีบปรับไปไหนวะมึงรอก่อนดิไปขุดของก่อน
ปรับได้ ยังไงกู ได้ที่ขุดของแล้ว ขุดเลยครับ ดอกไม้เก็บไว้ที่ไข่
เกิดที่กูเอง มึงเฮ้ยมึงอย่าลืมดิมึงต้องเอาหญ้าด้วยนะมึง
เออว่ะ ไม่เป็นไรมึงไม่มีหญ้าอยู่อ่ะ
มีอยู่แต่ไม่มีไม่กี่อันเองอ่ะ ไม่
งั้น
เดี๋ยวมึงรอเนี่ยมึงทำแบบมึงวาง ทำเป็นหน้าดินไปแบบลงไปอะไรมึงไปอะให้มันต่อไปอะ โอเคครับผมก็ยาวๆไปนะครับผมวันนี้ทั้งวันครับหัดยาวแน่นอนขอให้จบในวันเดียวอ่ะ แล้วพรุ่งนี้ก็อีกโปรเจกต์หนึ่งแล้วก็วันพุธก็ อัดลงยาวรอบเดียวเลย ใช่ไหมเพียว
ไม่รู้
มึงขุดแร่ใช่ไหมมึงเนี่ย
ไม่ใช่
ถ่านใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่มึงขุดอะไรวะไม่ได้ยินเสียงไดเวลด้วย
ขุดหิน
ใช่เหรอ
เออ
หินพ่องถ่าน
หิน
กูเห็นเป็นถ่านนะเพื่อน
หินน้ำดำอ่ะ
มันถ่าน โอ้ เฮ้ยต้นไม้โตเร็วว่ะ
อย่างเงี้ยแหละ
นี่ครับผมแล้วต้นไม้อีกอันนะครับผม จับว่าเด็ดครับ ก็เดี๋ยวเรา มุกอะไรไม่ค่อยมีนะผมมันเป็นพวกแบบไม่ค่อยปล่อยมุกนะมุกปล่อยไม่เป็น
เหรอ
เออดิ
เหรอ
ถ้าปล่อยมุกแป๊กอะ
ไม่รู้
ละละไอ้เหี้ย ก็สำหรับเตือนไว้ก่อนนะผมก็สำหรับที่คำศัพท์ที่พวกผมพูดกันนี้ ถ้าเป็นเด็กเด็กน้องๆนะครับผมพยายามอย่าพูดดีกว่าเนาะเดี๋ยวเนาะ
เนาะ
มันเป็นศัพท์พ่อขุนรามครับผมก็ ต้องทำใจหน่อยนะผมเกิดใน นู่นนี่นั่นแล้วก็สภาพแวดล้อมมันต่างกันนะผมก็โลกสวยก็พยายามหลบๆหน่อย มีหินไหม
ไม่มี
ขอหินหน่อยดิ
ไม่ให้
เฮ้ย อะไรวะ ขอหินหน่อย
ไม่ให้
เฮ้ย
เอ้ยอะไร
กูอยากเอาหิน
ไม่ให้
เพียวเพื่อน แม่ สัตว์
เยอะ
ไอ้นี่แม่งชอบขึ้นจริงไอ้หิมะเนี่ยไอ้น้ำแข็งเนี่ยโคตรเกลียดเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งปลูกนี้ ไปปลูกนู่น ปลูกนี่ ปลูกนี่ ตรงนี้ให้หญ้าเกิด
นี่ครับได้อีกอันนึง
ทำไมหญ้าไม่ลามเลยวะเพื่อน
ไม่รู้ดิเพื่อน เนี่ยตรงนี้ยากก็ลามนะตรงเนี้ย อยากได้ทอสเหรอเพียว
ไม่ให้
อะไรวะมึงขัดกูตลอดเลยมึงเนี่ยอะไรวะ จิตใจมันทำด้วยอะไรวะ
ด้วยเนื้อในหนัง
เออ
นี่หญ้าเริ่มลามแล้ว
กูว่านะต้องรีบรีบปักไฟหน่อยละ
ปักเลย
เดี๋ยวพ่อมึงมาเกิด
ของมึงปรับเป็นอะไรอ่ะความยากง่ายของมึงอยู่ระดับอะไร
มึงดูแป๊บ
normal วะ
normal normal normal
โอเค ไปหาที่ขุดหินกัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ไหนว่าจะซื้อรถตำรวจได้เรารอตั้งนาน
อ๋อไม่เดี๋ยวไม่ได้เล่นสักพักอะทำโปรเจกต์งานก่อน
อ๋อ ต้องถามนิสัยไหนว่าจะซื้อรถตำรวจให้เรา เรารอตั้งนานเมื่อวานนะ
เออเล่นไปก่อนเลยเดี๋ยวไปซื้อให้
เออเออ
หรือไม่ก็เก็บตังค์ซื้อเองเลย
เก็บตังค์ซื้อเอง มีเพื่อน
หืม มีหินปะ
ไม่มี
วิ่งไม่ได้แล้วผมหิว ไปขโมยแอปเปิลกินดีกว่า
มันจะเจอแร่เหล็ก
เยสไม่ obsidian obsidian เปล่า
เฮ้ยเพื่อนภูอันนี้ แร่อะไรเพื่อนลงไปดูให้หน่อย
น่าจะเป็น obsidian ไม่ก็เหล็กอะ ไม่ใช่ obsidian ดิเขาเรียกอะไรวะไอ้แร่ทองแดงไอ้เงินอะแร่เงินอะ
ออกซิเดียมมันต้อง มรกตเหรอมันมรก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเหล็กอะ
อ่ะ
เหล็ก
เหล็กไม่ใช่ขุดไม่ได้น่าจะเป็นทอง
ขุดไม่ได้ไหม ไม่เออทองเหรอไม่ใช่ดิ นี่ไว้เท่าไหร่เองอะ ไว้58เอ้ย57เองอะมันไม่ใช่หรอ
แล้วมันคืออะไรอะเหล็กก็ไม่ใช่
ขออีกหน่อยขออีกหน่อยมันต้องเอาทิปไปแค่ขุนเหล็กขุดอะเออขุดอะ มันเป็นเหล็กแร่เงินอะมันคล้ายๆเหล็กอะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหินมาหน่อยหินมาหน่อย
อ๋อ
สามอันสามอัน โอเค thank you เดี๋ยวครับลงมาเผื่อ เอาทอดไหม
เอา เพื่อนเราได้ยินเสียงซอมบี้
จัดเปล่า เอาไปเพื่อ
อ๋อท็อตด้วย
แล้วก็ ไปลุย
เย่ เราเจอถ่านพอดีเลย
นี่ไงกูว่าแล้วไปแลก เงินพอดี
แล้วมึงเอา pickaxe อะไรอ่ะ
pickaxe หินไงมันใช้ pickaxe หินขุด
อ้าวทำไมกูขุดไม่เห็นได้เลยเมื่อกี้
มึงใช้ pickaxe ไม้บ้าเปล่า
เออเมื่อกี้ของไม้นี่หว่า
เออ
ถึงว่ามันเป็นเหล็กจริงด้วย
มันไม่ใช่เหล็กมันเป็นทองเงินอะเงินแร่เงินอะ
iron อ่านดิ
iron เหรอบ้าเหล็ก อ๋อ iron ore เออว่ะ
ว่าอะไร iron เมื่อกี้ใช้ pickaxe ไม้นึกว่าใช้ pickaxe หินถึงว่าขุดไม่ได้
นี่เสียงซอมบี้ว่ะ
ใช่
น่าเป็น spawn ซอมบี้มั้ง
ใช่
skeleton ด้วย
ไม่พร้อมบวก
เฮ้ Slenderman ด้วย
Enderman
Enderman โอ้โห เยอะอะชุมนุมเลยอะหรือมันอยู่ข้างบนวะ
เหมือนเริ่มเข้าใกล้มัน
โอเคครับท่านผู้ชมครับแถวนี้แม่งเถื่อนครับ ตรงนี้เจอดินว่ะ เพียวเจอดิน
กูก็เจอดิน เสียงซอมบี้เริ่มดัง เอ้ยกูไม่เจอดินกูเจอกรวด
กูเจอดินกูเจอดิน เรยูทอสแป๊บครับผม
วายเลยวาย24แล้วเพื่อน
เราต้องยูทอสเพื่อมาใช้ครับผมก็ เอาทอสมา รียูครับผมใช้สิ่งที่จำเป็นที่สุดครับ ให้คุ้มค่าสิ่งที่ใช้ครับใช้คุ้มนะ ใช่ไหมครับเพียว
ใช่
ดินตอนนี้ได้กองประมาณกองละ
อะไรอะไรก็กอง
ดิน
เยี่ยม
เดี๋ยวเอาเราไปขายข้างบน
เจอเหล็กแล้ว ก้อนเดียว โอ้แตกแตกแตกแล้ว เจอเหล็กไม่ได้ขุดเพียบเลย
ไหนอยู่ไหนอะไปขุดเองเดี๋ยว
เดินลงไปเรื่อยๆมึนไว้อะ
ก็มึงเล่นแม่งเล่นทำงานได้อยู่ ตรงนั้นเจอฐานครับผม
เอ้ยข้างนอกหิมะตกว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยทำไมมันแรนดอม
อ้อย
ทำไมแมปมันมาเป็นแบบหิมะวะ กูว่าน่าเป็นสปาวแน่นอนเลย เสียงแม่งยุยเยี่ยมาก ดินสองกองพอไหม
อ้อย
เพียว
อืม
ดินสองกองพอยัง
ดินแล้ววะ
ดินเนี่ยดินอะเดิร์สอะ
อ๋อพอได้อยู่
เดี๋ยวค่อยลงมาขุดต่อนะถ้าไม่พอ แร่เหล็กอยู่ไหนเดี๋ยวไปขุดแร่เหล็กด้วย
อยู่ฝั่งกูอะ
ฝั่งมึงไง
Dirt โอ้ต้นไม้เกิด
ฝั่งมึงลงไปทางไหนวะ
อ้าว ลงไปแล้วจะปวดหัว แล้วข้างนอก ฝนตก
ให้ม้ามันขึ้นบนดินดิ
ทำไมวะ
เดี๋ยวหญ้าแม่งไม่ลาม เออ ครับ ขุดต้นไม้ต่อครับผม ได้เวลาตัดไม้ทำลายป่าแล้ว เพิ่มกดวาง
วางท็อตได้เยอะน้ำแข็งจะได้ไม่ขึ้น
ทำไมกูตีมึงไม่ได้วะ เฮ้ยเห็นกองเพชรป่ะ มีโอ้ย เจ โอ้เพียงไม่แน่ใจมึงทางไอ้เหี้ยขุดซะแบบ น่ารักชิบหายอะ
ใครวะ
ไอเนี่ยที่ไอทางลงมึงอะ
อืม
โอ้กูว่าจะแตก
<laughs> ทางลงกูเฟี้ยวฟ้าวะล่ะ
ถ้ากูว่าแตกขึ้นมามึงรับผิดชอบไหม แม่งตอนลงไม่เท่าไหร่กูว่าตอนขึ้นนี่กูเป็นลม มาในเวลาเอาแร่ไปเผาแล้ว ผู้ชมครับอย่าเพิ่งอ้วกแตกก่อนผมนะผมจะอ้วกละ
ทางลงกูเฟี้ยวฟ้าวที่สุดละ
สุดตีนครับผม ตาลายชิบหายอ่ะ โอ้ โอ้ยรอดจากเขาวงกตละ รอดจากวังวนแห่งความตายครับผม ไอรอน เกเวล copperstone Charcoal ฮัลโหล หิว แม่ นี่ครับผม เผชิญกับความยากลำบากในเกาะร้างแล้วครับหิวครับผม
ให้ช่วยไหม
ไม่ต้องอ่ะ นี่ กุหลาบสี เหลืองนี่แม่งของเกย์สีม่วงใช่ไหมของเกย์ เออ เหนื่อย เคปถือว่า เซตไว้ครับประมาณ4หัวใจไม่ตายอ่ะ โอเค ผมว่า part นี้แหละสร้างบ้านให้ได้สักหลังก่อน มาซ้ายเนี่ยสร้าง